สวัสดีค่ะ วันดีๆอีกวันหนึ่งนะคะ ที่โรงแรมสวยๆ ซึ่งมีด้านหน้าติดทะเล ด้านหลังเป็นคลองที่กว้างขวางสำหรับเรือใหญ่ เรือจับปลาเข้ามาจอดได้นะคะ เราสามารถนั่งเรือเล่นได้ค่ะ โรงแรมนี้สวยงามมากนะคะ อยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ มีสระน้ำหน้าห้องพักของแต่ละห้องที่อยู่ชั้นล่างด้วยนะคะ มีสนามกว้างขวาง ติดทะเลด้วยค่ะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะที่สำหรับลงเรือนั่งเรือเล่นตามคลองใหญ่ๆ ซึ่งเป็นน้ำก่อยนะคะ คือน้ำเค็มกับน้ำจืดผสมกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็มานั่งดื่มกาแฟ ชมบรรยากาศ วันนี้ช่วงบ่าย เมฆหมอกครึ้มค่ะ พามีฝนตกปรอยๆ พามาเก็บภาพทั้งที่ฝนยังตกอยู่นะคะ เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้าน ชาวประมงชาวเรือ แถวนี้ค่ะ พามาชมบรรยากาศ พื้นบ้านชาวบ้าน ที่ทำประมง แถวเขตจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ พาเพื่อนชมไปเรื่อยๆ หลายๆตำบลหลายๆอำเภอที่ประจวบคีรีขันธ์ ประจวบคีรีขันธ์ติดทะเลตลอดค่ะ สวยงามมากค่ะ เป็นเมืองสามอ่าวนะคะสามอ่าวสามเกาะสามอ่าว พาไปชมสถานที่หลายๆสถานที่ค่ะ มีทั้งประมงชาวประมงที่ออกเรือเล็กสำหรับจับปลาหมึกตอนกลางคืนยามเดือนมืดนะคะ แล้วก็ยังมีเรือใหญ่สำหรับออกทะเลน้ำลึกนะคะ บรรยากาศสบายๆ มืดครึ้มนิดหน่อย ลมเย็น ไม่ร้อนมากค่ะ ธรรมชาติสร้างสรรค์ ความสวยงาม ความอุดมสมบูรณ์ ทำให้พวกเราได้มีความสุข มีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ มีทะเล มีน้ำ มีปลา มีอาหาร มีบรรยากาศอากาศที่สดชื่นสวยงาม ทำให้สุขภาพของพวกเราแข็งแรง ธรรมชาติสร้างสรรค์ให้พวกเราทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสได้อยู่กับธรรมชาติ เพื่อนๆก็จะได้รับรู้ถึงความสดชื่น ความสุข ความสวยงาม ทำให้เราได้มีสุขภาพที่แข็งแรง ผ่านแวะมาที่เกาะนมสาวค่ะ เกาะนมสาวก็อยู่ในประจวบเหมือนกันนะคะ สวยงามค่ะ ขอบคุณและสวัสดีเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาชมบรรยากาศธรรมชาติด้วยกัน สวัสดีค่ะ